ก็ว่าเร็วๆนี้
เรียนเราขอความช่วยเหลือนะครับจาก ในช่วงต้นปีการผลิตนะปี สองพันห้าร้อย ก็ เฮายังบัดเจือนะครับบัดเจือว่าแต้ครับบัดแต้ได้โห่ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรว่ามีอะไรอย่างพ้อง ตัวแทนของอำเภอเมืองนะครับ ละป่อประสิทธิ์เทพนิน ผู้นั้นลงเนี่ยผมชื่อนรงค์เขื่อนคำแสนนะครับสุมาเตอร์เนาะลืมเนี่ยมากอมว่ามาอย่างสักอย่างฮะ แต่ วันนี้บะหมี่สองนิ้วนิ้วครับสิบนิ้วเนี่ย ขอเถอะขอ ชุดเดี๋ยวนี้นะอึดยากที่เดือน มีนาก็ ก็จะอ่านกันเลยมามากันที่นี่เฮ้ร้อยสาวคนเนี่ยมานั่งอู้กันที่สภาเกษตรนะครับ
แล้วแต่แต่เมื่อกี้ท่านรองท่าน อยากให้รวมกันนะ ครับอยากให้กระจาย ตอนนี้สิบโมงแล้วจะพร้อมกี่โมง คนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวห้องประชุมมันจะจะแน่นล้ำไปครับครับ
คือวันนี้ครับทั้งหลายที่ เราได้นัดพี่น้องเกษตรกร มาที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายวันนี้นะครับ ก็เหตุเพราะว่าที่จริงแล้วขออนุญาตพูดถึงความเป็นไปเป็นมาก่อนนะครับ คือทางสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ได้รับการร้องเรียนการร้องขอจากพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย ก็ให้ดูแลเรื่อง ราคาข้าวครับ ซึ่งข้าวใหม่ออกมาปีนี้ตั้งแต่เดือน ตุลา ก็ปรากฏว่าราคาอยู่แค่
หนึ่งสองสามสี่
สี่บาทห้าบาท ก็ ถ้าคิดกันแบบนี้คิดกันตามนี้พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนแน่นอนครับเพราะว่าต้นทุนการผลิตนั้น ไร่ละ สี่ห้าพัน บาทขายแล้วได้ สามพัน กว่า ก็ขาดทุนครับ ก็ สภาเกษตรกรเชียงราย ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกร ก็ได้ นัดแกนนำครับได้นัดแกนนำของแต่ละอำเภอ ตัวแทนเกษตรกรของแต่ละอำเภอ มานั่งพูดคุยกันที่สภาเกษตรกร ในวันที่ หก ตุลาคม เดือนที่แล้วนะครับ แล้วหลังจากพูดคุยกันแล้วในช่วงบ่ายเราก็ได้ข้อสรุป พอได้ข้อสรุปแล้วเราก็เอาข้อสรุปของเราซึ่ง เป็นข้อสรุปร่วมกันในระหว่างตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรทุกอำเภอครับ เข้ายื่นเสนอต่อ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายณวันนั้นมาถึงวันนี้ เกือบเดือนแล้วครับ พรุ่งนี้วันที่ห้าก็จะครบหนึ่งเดือนแล้ว แต่ปรากฏว่า ความคืบหน้าอะไรต่างๆนั้นยังไม่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับราคาข้าวยังอยู่ในสภาพ เดิมครับ ถ้าข้าวสารตอนนี้ ราคาตอนนี้นะครับ ข้าวเปลือกน่าจะอยู่ที่สิบกว่าบาทข้าวแห้ง ไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่นี่ ทำอย่างไรก็ไม่ถึงแปดบาทครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะห้าบาทกว่าถ้าถ้าแห้งแล้วก็ประมาณเจ็ดบาทกว่า เราอยากได้สองบาท ในส่วนที่รัฐบาลชดเชยให้เรานั้นมาเป็นของเราครับ ราคาน่าจะอยู่ที่เจ็ดบาทขึ้นอีกสองบาทมันก็จะได้เก้าบาทกว่าครับ อยากให้มันเป็นไปแบบนี้ อย่าให้ไปสนับสนุนแต่ท่านผู้มีอันจะกินอยู่แล้วเลยครับ